จากวิธีการที่นำเสนอไปแล้วเรื่อง Half Square Triangle นะคะ ว่าถ้าเราต้องการขนาดที่สำเร็จเท่าไหร่ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการขนาดสำเร็จ เท่ากับด้านละ สาม นิ้ว คูณ สาม นิ้ว เราจะมีสูตรในการคิดว่า Finish Size บวกด้วยเศษเจ็ดส่วนแปด เพราะฉะนั้นเราก็จะตัด สามเศษเจ็ดส่วนแปด ลักษณะนี้ค่ะ ขนาดผ้าที่เราต้องต้องตัดนะคะ ก็จะเป็น สามเศษเจ็ดส่วนแปด คูณด้วย สามเศษเจ็ดส่วนแปด แบบนี้ เราจะหันด้านที่เราตัดเป็นมุมฉากแบบนี้แล้วให้มาเข้ากับมุมฉากแบบนี้ก่อนนะคะ สามเศษเจ็ดส่วนแปด ค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ให้ได้ สามเศษเจ็ดส่วนแปด แบบนี้ จะสังเกตว่าตรงนี้จะมีลักษณะเป็นมุมฉากเล็กๆนะคะ ให้เราตัดอีกครั้งหนึ่งและนำมาซ้อนด้านถูกกับด้านถูกแบบนี้นะคะ และพอเราเย็บตะเข็บสองข้างออกมา จะได้สองชิ้นแบบนี้นะคะ แต่มีอีกวิธีหนึ่งว่าถ้าหากว่าเราเย็บตะเข็บออกมาได้ไม่พอดี แนะนำว่าเราจะตัดเผื่อไปก่อนค่ะ จากสูตรของเราคือ สาม บวกเศษเจ็ดส่วนแปด เราจะตัด สี่ นิ้วคูณ สี่ นิ้วไปก่อนนะคะ ทั้งสองชิ้นเลยค่ะ ตีเส้นและเย็บตะเข็บ หนึ่งสี่ เหมือนเดิมนะคะ วิธีนี้เผื่อว่าใครไม่มีตีนผี หนึ่งสี่ แล้วเย็บอาจจะไม่พอดีเศษหนึ่งส่วนสี่มากนัก เราก็จะไม่ต้องกังวลค่ะ เราจะตัดออกมาอย่างนี้ก่อนนะคะ แต่เราจะได้ขนาดออกมาไม่พอดีกับ สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า เพราะเนื่องจากเราเผื่อตะเข็บไว้เกินนะคะ เผื่อว่าเราเย็บคลาดเคลื่อนในช่วงนี้ วิธีนี้ก็จะสะดวกและทำให้เราสามารถที่จะปรับตะเข็บได้หนึ่งครั้งก่อนที่จะนำไปต่อบล็อกในรูปแบบอื่นๆนะคะ ตรงนี้ให้เราสังเกตเส้นทะแยงมุมด้านนี้นะคะ ให้พอดีกับเส้นทะแยงมุมแบบนี้ค่ะ ตัดในส่วนที่เกินออกนะคะ ถ้าเราทำวิธีนี้เราก็ไม่ต้องกังวลว่าตะเข็บที่เราเย็บจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะ หรือว่าจะได้ตะเข็บอย่างไร เราก็สามารถที่จะตัดและก็เช็ค แต่ละชิ้นส่วนได้เลยนะคะ เพื่อจะนำไปต่อในแต่ละรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้จะเป็น วิธีการเย็บ Half Square Triangle แบบ ธรรมดาทีละหนึ่งคู่นะคะ แต่ว่าการเย็บ Half Square Triangle จะมีวิธีอื่นอีก อย่างที่จะแนะนำต่อไปนี้คือเราจะเย็บและตัดออกมาครั้งละแปดคู่ค่ะ วิธีการตัดเย็บ Half Square Triangle แบบครั้งละแปดคู่นะคะ เราจะมีวิธีการคิดว่าขนาดที่เราต้องการคือ finish size คูณด้วยสอง บวกด้วยหนึ่งเศษสามส่วนสี่นิ้วนะคะ ทีนี้ขนาดที่เราต้องการคือสาม เราก็จะแทนค่าเข้าไปตามสูตรนี้ แล้วก็คูณด้วยสอง เท่ากับหก และบวกด้วยหนึ่งเศษสามส่วนสี่ เพราะฉะนั้นขนาดที่เราจะตัดก็คือเจ็ดเศษสามส่วนสี่ คูณด้วยเจ็ดเศษสามส่วนสี่ค่ะ เราจะตัดผ้าสองชิ้น และวาง ด้านถูกกับด้านถูกเข้าหากันแบบนี้นะคะ ประกบกัน และก็ กลัดเข็มหมุดไว้ และเราจะใช้ตีเส้นค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ตีเส้นทแยงมุมและเย็บตะเข็บเศษหนึ่งส่วนสี่ทั้งสองข้างขนานกันไปเลย แบบนี้ ลักษณะนี้ค่ะ พอเราตีเส้นทแยงมุมนะคะ และเราก็เย็บตะเข็บสองข้างของเส้นทแยงมุมให้ห่างกันจากเส้นที่ตีก็คือหนึ่งส่วนสี่นิ้วค่ะ เพราะเราคำนวณด้วยตะเข็บหนึ่งสี่ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ จากเส้นกึ่งกลางเส้นทแยงมุมที่เราตีไว้ เราจะเย็บห่างออกไปข้างละหนึ่งส่วนสี่ทั้งสองข้างเลยเหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาดูวิธีการตัดค่ะ เราจะตัดกึ่งกลางของด้านนี้ตรงลงมาแบบนี้เลยนะคะ วิธีการคิดเราก็อาจจะพับหากึ่งกลางง่ายๆ แบบนี้นะคะ และก็ขีดจุดกึ่งกลางไว้ ค่ะ ด้านนี้ก็ในทำนองเดียวกันค่ะ พับ และขีดหากึ่งกลางเอาไว้แบบนี้ ก่อนที่เราจะนำมาตัดนะคะ เราจะตัดเส้น ตรงลงมาแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าที่สำคัญคือจุดที่จะตัดจะต้องให้ผ่านจุดตัดที่เราเย็บไว้แบบนี้นะคะ ถึงลงมาแบบนี้ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็ลองใช้โรตารี่ตัดแบบนี้เลยค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้ว เราจะตัดด้ามทะแยงทั้งสองด้านเลยค่ะ แต่ว่าหลังจากที่เราตัดด้านนี้ไปแล้ว เราสามารถที่จะขยับตัดทีละคู่ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะตัดไปพร้อมกันแบบนี้เลยก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะเนื่องจากในนี้มีตะเข็บซึ่งเราล็อกไว้อยู่แล้ว ตรงนี้เราไม่กลัวคลาดเคลื่อนแล้วนะคะจากวิธีการทำแบบนี้จะเห็นว่าเราจะได้ออกมา แปด คู่แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรานำไปรีดนะคะ ลองเช็คดูแต่ละชิ้นว่าได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ คือ สามจุดห้า ส่วนใหญ่แล้วถ้าหากว่าเราเย็บตะเข็บได้พอดี สูตรนี้ที่ออกมานี่จะได้ สามจุดห้า พอดีนะคะ ยกเว้นถ้าหากว่าเราเย็บตะเข็บไม่พอดี หรือว่าเราไม่มีตีนผีสำหรับเย็บตะเข็บหนึ่งส่วนสี่ เราอาจจะใช้อีกวิธีหนึ่ง เราจะตัดขนาดเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะ โดยประมาณอาจจะเพิ่มไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสอง ก็คือเราจะตัดประมาณ แปด เศษหนึ่งส่วนสี่ คูณด้วย แปด เศษหนึ่งส่วนสี่ และเราจะทำวิธีเดียวกันเลยนะคะ โดยตีเส้นทแยงมุม และเย็บเส้นคู่ขนานทั้งสองข้าง โดยห่างจากเส้นทแยงมุมนี้ หนึ่งส่วนสี่ นิ้วค่ะ ด้านนี้ก็ทำนองเดียวกันนะคะ และเราจะพับหาจุดกึ่งกลาง และมาร์กไว้ ด้านนี้ก็จะมาร์กหาจุดกึ่งกลางไว้ และเพื่อจะนำมาตัดเส้นกึ่งกลางนี้นะคะ เราจะได้แปดคู่เหมือนกันค่ะ แต่ขนาดที่ได้จะใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อย แต่เราก็จะนำมาปรับเพื่อจะให้ได้เท่ากันทุกชิ้น ตรงนี้เป็นวิธีแก้ไขสำหรับการเย็บตะเข็บได้ไม่พอดีกัน จะทำให้ชิ้นงานคลาดเคลื่อนและเวลาไปต่อมุมพวกนี้จะไม่ตรงกันนะคะ วิธีนี้ก็เผื่อเอาไว้เฉยๆค่ะว่าเราสามารถที่จะทำงานให้ได้พอดี โดยที่เราใช้เวลาตัดแต่งตะเข็บตรงนี้อีกนิดหน่อยนะคะ ที่สำคัญตรงนี้นะคะ เวลาเราวางเพื่อจะแต่งตะเข็บนี้ เนื่องจากด้านนี้เป็นเส้นทแยงแบบนี้ เราจะต้องให้ไม้บรรทัดในที่มีเส้นทแยงนี้แนบไปให้ตรงกับเส้นทแยงมุมของผ้านะคะ และหันมุมฉากที่เราตัดไว้เรียบร้อยนี้แล้วให้มาเข้ากับมุมฉากของด้านในนี้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะตัด จะเห็นว่าจากเวลาที่ไม่มากเราสามารถที่จะตัด Half Square Triangle ออกมาได้ครั้งละหลายๆชิ้นนะคะ อย่างเช่นเทคนิคนี้ได้ครั้งละแปดชิ้นด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเดิมซึ่งเราใช้ทฤษฎีการบวกเข้าไปให้พอดีกัน แต่เซตนี้เราจะเผื่อให้ใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อย และเรามาตกแต่งตะเข็บขอบขอบโดยที่เล็มตะเข็บขอบด้านข้างทั้งสี่ด้านให้พอดีกัน เราก็จะได้ออกมาหลายชิ้นและสามารถที่จะนำ Half Square Triangle นี้ไปตกแต่งชิ้นงานได้มากมายนะคะ อยู่ที่เราหั่นผ้าและออกแบบการวางแบบเพื่อจะให้ได้ลายออกมาแตกต่างกันจากวิธีการที่นำเสนอนี้ถ้าเราต้องการนำไปทำกระเป๋าหรือว่าต่อลายที่เล็กลงมากกว่านี้ เราจะกำหนดขนาดที่เราต้องการและแทนค่าเข้าไปในสูตรได้เลยนะคะ และสามารถตัดออกมาครั้งละแปดคู่ลักษณะนี้ จากนั้นเราสามารถที่จะนำไปเรียงเป็นบล็อกในลายต่างๆ ซึ่งได้นำตัวอย่างมาเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะภาพเหล่านี้จะเป็นตัวอย่างการวางลายโดยการใช้ Half Square Triangle มาเรียงเพื่อให้เกิดความแตกต่างกัน จากตัวอย่างที่เรียงเป็นลายต่างๆเหล่านี้ เวลาเราต่อบล็อก เราจะต่อ เป็นแถว ของแนวตั้งก่อนนะคะ ในแต่ละแถวของของแนวตั้ง จากนั้นเราจะนำ ในแต่ละแถวมาต่อตามแนวนอน จน เสร็จในแต่ละแถวค่ะ